สำหรับ2ราศีนี้นะครับนะราศีพฤษภกับราศีพิจิกเนี่ยเขาบอกแหมยิ่งคบกันเนี่ยมันจะยิ่งปังนะยิ่งคู่กันเนี่ยมันจะยิ่งดีนะครับความแมทช์กันของ2ราศีนี้เขาบอกว่า1คนเนี่ยนะคนหนึ่งเนี่ยนะช่างเอาอกเอาใจนะส่วนอีกคนหนึ่งก็แสวงหาความใกล้ชิดนะแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะครับถ้าคุณ2ราศีเนี่ยนะครับนะถ้า balance ชีวิตเนี่ยนะในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ดีเนี่ยเขาบอก2ราศีนี้จะเป็นคู่รักที่น่าอิจฉาที่สุดในโลกเลยทีเดียวนะครับอ้าวไปดูในเรื่องของรายละเอียดกันนะครับเขาบอกว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยนะเป็นความเขาเรียกว่ามีความสุดโต่งนะในทุกๆเรื่องนะครับก็บอกว่า วัวเนี่ยนะเป็นสัญลักษณ์ของความสุดโต่งในทุกๆเรื่องคืออะไรนะครับเขาบอกว่าคือแสวงหาทั้งความใกล้ชิดและความสัมพันธ์ที่พิเศษนะครับนะแต่ก็ยังรักความสันโดษไม่เปลี่ยนแปลง มันก็แปลกดีนะครับเพราะอะไรเขาบอกว่าเพราะความสุดโต่งเนี่ยที่มีทั้งสองขั้วเนี่ยในตัวของคุณเองเนี่ยครับทำให้คนอื่นเนี่ยไม่เข้าใจความต้องการของคุณสักเท่าไหร่มันจะเอายังไงวะจะสุดโต่งหรือว่าจะโดดเดี่ยวอะไรก็หรือว่าจะมีความสัมพันธ์งงนะครับคนส่วนมากมักงงนะครับเขาบอกว่า ด้วยเพราะใจหนึ่งเนี่ยของชาวราศีพฤษภเนี่ยก็อยากจะมีความสัมพันธ์ที่สม่ำเสมอนะครับแต่อีกใจเนี่ยก็ยังไม่รู้นะว่าเอ๊ะกูจะพร้อมหรือไม่พร้อมนะไอ้เรื่องของความขัดแย้งเนี่ยนะครับนะบ่อยครั้งเนี่ยก็ส่งผลกระทบนะไปถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะโดยไม่รู้ตัว และส่วนราศีพิจิกล่ะเขาบอกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่เงียบนะเป็นคนที่สงวนท่าทีนะครับแต่ก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะน่าค้นหาน่าสนใจนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่ช่างเอาอกเอาใจนะแล้วก็เป็นคนที่แอคทีฟกระตือรือร้นดูแลเอาใจใส่บุคคลอื่นเนี่ยเป็นอย่างดีนะแต่ก็มีมุมบางมุมเนี่ยนะที่มีในเรื่องของอารมณ์แปรปรวนนะครับอยู่บ้างนะครับมีความหงุดหงิดง่ายนะครับก็เขาเรียกว่าถือว่าเป็นพื้นฐานของคนที่เกิดราศีพิจิกแล้วกันนะครับนะมันเป็นอย่างนั้นนะครับนะชาวแมงป่องมันเป็นอย่างนั้นก็ต้องทำใจนิดหนึ่งนะครับเขาบอกว่าบางทีเนี่ยนะก็ ต้องทำใจในเรื่องของความหงุดหงิดง่ายเนี่ยนะประมาณหนึ่งนะครับแต่ความลงตัวเนี่ยนะอย่างแรกที่จะทำให้สองราศีเนี่ยรักกันยาวๆเนี่ยเขาบอกว่า ราศีพฤษภและราศีพิจิกเนี่ยก็คือเรื่องของธาตุราศีนะครับไปทางด้านโหราศาสตร์บ้างนะครับเขาบอกงี้นะว่าสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยคุณบัวเนี่ยเป็นคนธาตุดินนะครับแล้วก็ราศีพิจิกเนี่ยนะเป็นคนธาตุน้ำนะครับนะซึ่งผสมกลมเกลียวเนี่ยนะพึ่งพาอาศัยกันเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับเป็นทุนเดิมดีอยู่แล้วนะครับนะเขาเรียกว่าประกอบกันเนี่ยต่างคนต่างให้เขาเรียกว่า ความช่วยเหลือเกื้อหนุนนะครับนะกันเป็นอย่างดีเขาเรียกว่าในเรื่องของโหราศาสตร์เนี่ยแหมมันเปรียบเทียบได้ว่าเหมือน น้ำเนี่ยนะต้องใช้ดินนะครับที่ให้การเพาะปลูกนะต่างฝ่ายต่างส่งเสริมกันและกันส่งพลังให้กันและกันนะครับนอกจากธาตุราศีที่แมทกันสุดๆแล้วเนี่ยนะครับ พื้นนิสัยของสองราศีนี้ก็ยัง มีแนวโน้มนะที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นอีกต่างหากนะครับเพราะราศีพิจิกเนี่ยเป็น ราศีที่ช่างเอาอกเอาใจนะครับโอ้โหส่วนราศีพฤษภเนี่ยเขาบอกว่า มักแสวงหาความใกล้ชิดนะความสัมพันธ์ของสองราศีเนี่ยนะก็จะลึกซึ้งนะครับนะซึ่งถ้า balance ความสัมพันธ์ได้ดีเนี่ยเขาบอกสองราศีนี้เนี่ยเขาบอกเป็นคู่รักที่น่าอิจฉาที่สุดในโลกนะอย่างแน่นอนนะครับอ้าวนะก็ไปหามานะชาวราศีพฤษภก็ไปไขว่คว้าหาชาวราศีพิจิกมาเป็นคู่นะชาวราศีพิจิกก็ไปไขว่คว้าหาราศีพฤษภมาเป็นคู่อ้าวความรักมันจะได้ลงตัวสวีทหวานหวีดวิวนะครับเอายังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะที่ติดตามรับฟังรับชมคลิปนะครับขอบคุณจากใจครับผม